สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในงานเกษตร เพื่อนๆที่มีใจรักในต้นไม้มงคล และเพื่อนๆที่มีใจรักในต้นว่านเสน่ห์จันทร์ทุกๆท่านครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ลุงมหาก็จะพาเพื่อนๆมาชมความงามของ ต้นเสน่ห์จันทร์บุษราคัม ต้นนี้นะครับ บุษราคัมกระถางนี้ก็ ขนาดกำลังน่ารักเลยครับ เพิ่งมีใบอยู่ 5 ใบ อยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะครับ นี่ครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัม สำหรับกระแสตอนนี้ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ครับ ถึงราคาจะ ลดลงมามากพอสมควร จากเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ก็ยังแพงอยู่ครับ ต้นขนาดนี้ก็ยัง มีหลักหมื่นอยู่เลยครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์บุษราคัม ตามที่ทราบมาก็ เขาก็จะกลาย มาจาก เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ แต่ท่านผู้รู้บางท่านก็บอกว่าไม่ใช่ อันนี้ก็ ลุงมหายัง สับสนอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็บอกว่ามาจากเสน่ห์จันทร์โกเมน แต่ที่แน่เขามีความ สวยงามที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ใบของเขาจะมีลายที่สวยงามนะครับ สำหรับราคา ไม้ด่างอย่างอื่นอาจจะ ลดลง มากแล้วนะครับ แต่สำหรับเสน่ห์จันทร์บุษราคัมแล้ว ตอนนี้ก็ถึงจะลดลงบ้างก็แต่ก็ยัง แพงอยู่ดีละครับ ยิ่ง ติดด่างเยอะๆหรือว่ามีสีสวยๆก็จะแพงมากขึ้นครับ ราคาของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมก็จะขึ้นอยู่กับ สีแล้วก็ความด่างของเขาด้วยครับ เขาก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะอยู่หลายชื่อก็เริ่มจาก บุษราคัมเหลือง บุษราคัมชมพูหรือว่า สีก็จะออกส้มๆหน่อยนะครับ ต่อไปก็เป็นบุษราคัม พูนมิ้นท์แล้วก็ มิ้นด่างนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับเลยละครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ ของใบของเขาด้วยละครับ วันนี้ลุงมหาก็ คงพาเพื่อนๆมาชม ความงามของ บุษราคัมขนาดมินิ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากกำลังน่ารักเลยครับกำลังสวยเลยกระถางนี้ ราคาก็พอจับต้องได้ครับขนาดนี้เป็นหลักหมื่นต้นๆครับ สำหรับ คลิปนี้ลุงมหาก็ คงต้อง ลาเพื่อนๆไปก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคนจงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีครับ